หนาวนี้ที่เชียงใหม่ กลับมาพบกับช่อง Biw Biw Build กันอีกแล้วนะคะทุกคน และคลิปนี้เราจะพาไปแอ่วเหนือกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราพาทุกคนไปเที่ยวปางไฮหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาอำเภอดอยสะเก็ดกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะกลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่กันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เพิ่งกดเข้ามาดูช่อง Biw Biw Build เป็นครั้งแรก ขอบอกเลยนะคะว่าเราทำคลิปพาไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วหลายคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูใน playlist เชียงใหม่เชียงใจที่เราได้สร้างไว้ได้เลยนะคะ และที่พักของเราในคืนนี้ก็คือเลอเพียวโฮเทลเชียงใหม่ค่ะ อยู่แถวตำบลพระสิงห์ ห้องพักก็จะเป็นโทนสีขาวสะอาดสบายตานะคะ มี Wi-Fi ให้ด้วย มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะเธอ โรงแรมนี้อยู่ติดคูเมืองเลยนะคะ ห่างจากถนนคนเดินวัวลายประมาณ หนึ่งกิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญข้างๆโรงแรมมีข้าวต้มที่อร่อยมาก ครัวจันทบูรณ์ เสร็จแล้วเราก็เรียก Grab นะคะ ไปที่ประตูท่าแพเพราะว่าวันนี้คนเยอะมาก ไม่น่าจะมีที่จอดใดๆ นี่ค่ะ อีทอีทกันค่ะ เอ้า เราเพิ่งกินข้าวเย็นไปนี่ แต่ก็กินอีกก็ได้เนาะ ตัดภาพมาที่ตอนเช้ากันเลยนะคะ เช้านี้ฝากท้องไว้กับร้านโจ๊กสมเพชรเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่งมากินก็มากินกันอีกนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเมนูก็คือเป็นข้าวอบ เอ้ย ข้าวกะเพราไก่อบ แล้วก็ส่วนเรากินเป็นข้าวซอยไก่จ้า กินข้าวกันแล้วก็มากินหวานกันต่อ เติมคาเฟอีนกันที่ร้านเมล็ดจ้า พิกัดก็อยู่แถวแถวมอชอนะคะทุกคน ร้านนี้เรามาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะทุกคน ได้กาแฟแล้วก็เดินทางกันต่อ หนาวนี้เพื่อนๆมีแผนที่จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ เชียงใหม่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่สามารถเที่ยวได้ทุกอำเภอ ถ้าใครอยากตามเราไปเที่ยวในคลิปก่อนๆ ตามไปดูใน playlist เชียงใหม่เชียงใจในช่อง Biw Biw Build ก็ได้นะคะ ทำงานหนักๆกันมาทั้งปี อย่าลืมให้รางวัลตัวเองในการพักผ่อนหรือว่าทำอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากจะทำ ไปที่ไหนก็ได้อย่างที่เราอยากจะไป หรือว่ากินอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากจะกินกันนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะมาแชร์เทคนิคการเก็บเงินไปเที่ยว หรือว่าการหารายได้เพิ่มเติมจากงานประจำที่เราทำอยู่กันค่ะ เผื่อจะเป็นไอเดียเพื่อนๆทุกคนได้ใช้ชีวิตตามแบบที่ตัวเองอยากใช้กันนะคะ เหนื่อยก็พัก ง่วงก็จอด หิวก็กิน และเราก็อยู่กันที่จุดพักรถ อุตรดิตถ์ นี่ ไส้ย่างหอมๆกันไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มแซ่บตื่นๆนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีก ส้มตำและวิว เฮ้ยแก สดชื่นมากน่ะ เติมคาเฟอีนกันอีกแล้วนะคะ ที่ร้านฮิมมอนกาแฟดริป อันนี้พบเจอโดยบังเอิญ ซึ่งอยู่ระหว่างทาง เราไม่เคยสังเกตเลยนะทุกคนมาเชียงใหม่ก็หลายรอบ แต่ว่าไม่เคยสังเกตเลยว่าที่อุตรดิตถ์มีร้านนี้อยู่นะคะ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆ โฮมมี่สุดๆ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ภายในร้านก็จะมีสวนผลไม้ต่างๆนะคะ อย่างอันนี้ลองกองหรือลางสาดจำไม่ได้ แต่เจ้าของร้านบอกว่าชิมได้นะคะ ปลอดสาร ถ้าอร่อยก็ซื้อกลับบ้านได้จ้า บ๊ายบายเชียงใหม่ บ๊ายบายภาคเหนือ ไว้กลับมาแอ่วใหม่นะเจ้า มุ่งหน้ากลับบ้านสู่จังหวัดหนองคายชายแดนไทยลาวกันค่ะ และถนนที่เห็นอยู่นี้เราก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะคะ จี พี เอส มันพามา ถึงจังหวัดหนองคายแล้วค่ะ อาหารเย็นของเราวันนี้ก็คือ ชาบูหม่าล่าหม้อไฟร้านตั้งหวังชิวนะคะ อยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะกันได้นะจ๊ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาจนจบนะคะ และฝากติดตามช่อง Biw Biw Build กันไปด้วยจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย